สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของบันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้อยู่กับดิวแล้วก็เชอรี่ค่ะ แน่นอนว่าข่าวในวงการบันเทิงวันนี้มัน
ค่ะ
ร้อนจริงเชอรี่ เพราะว่าแบบบางเรื่องเนี่ยเราพูดถึงกันมาตลอดทั้งสัปดาห์
ใช่
แล้ววันนี้มันยังคงมีประเด็นอัปเดตต่อเนื่อง อย่างเรื่องพี่เวย์นานาก็มีใช่ไหมคะเชอรี่
ใช่ค่ะถูกต้องเลยเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าหลายสำนักอยากจะไปสัมภาษณ์เขาแต่ถ่ายมาได้แต่เสาของจริง
ค่ะ โอ้โห
อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวนี้กันไปแล้วค่ะว่าคุณนานาแล้วก็คุณเวเนี่ยเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแต่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะไปรับทราบข้อกล่าวหาข้อกล่าวหาอะไรเพิ่มเติมเหรอหรือยังไง
มี นั่นน่ะสิ มันไม่มีการแจ้งล่วงหน้าด้วยนะ
ไม่ได้อัปเดตเลยคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้ค่ะนักข่าวแจ้งว่ายังไม่ทราบว่าทั้งคู่เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาอะไรเพราะว่า
ค่ะ
เขาเองเนี่ยไม่สะดวกให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะรวมไปถึงทนายความส่วนตัวของทั้งคู่ด้วยก็บอกว่าไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เพราะว่าลูกความไม่สะดวกอันนี้ทนายปาเกียว
อ่า ใช่ ทนายสายหยุดเนาะ
อ่า ทนายสายหยุดอะไรคนเรียกเป็นทนายปาเกียว
ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะช่วงบ่ายพลตำรวจตรีทัศภูมิจารุปรัชค่ะผบกปอสนะผู้บังคับการอ่ะท่านก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าวันนี้
ค่ะ
ทั้งคุณเวแล้วก็นานาค่ะเดินทางมาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมโดยเฉพาะคุณเวค่ะนอกจากความผิดฐานฉ้อโกงแล้วเห็นว่ามีพยานหลักฐานบางอย่างที่เชื่อมโยงก็คือพบว่ามีการใช้บัญชีของเว
อืม ค่ะ
โอนเงินกลับไปให้ผู้เสียหาย
อ้าว
ก็เลยต้องขยับสถานะเป็นร่วมกันฉ้อโกงกับตัวนานาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็เป็นความผิดตามพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนแล้วก็แชร์ลูกโซ่โดยฟังข้อกล่าวหาเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
พี่เวปฏิเสธ
ทุกข้อกล่าวหาเลยเนาะ
ทั้งหมดทุกข้อกล่าวหาค่ะนี่แหละค่ะก็คุณนานาล่ะยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
ผู้เสียหายรายเดิมก็เข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันทำให้ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมตอนนี้
อืม ค่ะ
ความเสียหายเดิมตอนแรกเราก็ว้าวแล้วนะ
ค่ะ
มันตกใจมากพี่ดิวคุณผู้ชมเพราะว่ายอดมันสูงจริงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
อือฮึ
ตอนนี้เมื่อวานพุ่งเลยปรับ
ค่ะ
status เพิ่มข้อกล่าวหาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทค่ะ
เพิ่มมาอีก ยี่สิบ ล้าน
แน่นอนค่ะส่วนจำนวนผู้เสียหายเท่าเดิมก็คือสิบเจ็ดรายนั่นเอง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกอีกว่าจากการสอบปากคำบรรดาผู้เสียหายทั้งหมดทั้งมวลนี่นะ บอกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่มีใครได้รับเงินที่เสียไปเลย
โอ้
ที่โดนคุณนานาเอาไปเนี่ยนะพร้อมกับบอกว่าก็น่าจะสรุปสำนวนได้นะไม่เกินกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แหละ
อืม คือหมายถึงว่ายอดมันอาจจะเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทไปอีกเหรอเชอรี่
มันอาจจะพุ่งไปอีกคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันยังสรุปตัวเลขแบบเป๊ะๆยังไม่เสร็จสิ้น
ค่ะ ไม่ได้เนาะอืม
เพราะว่าบางอย่างบางเรื่องเนี่ยที่ตำรวจเขาได้ข้อมูลเพิ่มเติมเขาอาจจะมีการนัดมาพูดคุยแล้วก็ปรับข้อหาเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเพราะว่าหลังจากสรุปสำนวนได้แล้วนะทางตำรวจเนี่ยก็จะมีการนัดเวแล้วก็นานาไปรายงานตัวกับพนักงานอัยการในวันส่งสำนวนอีกครั้งค่ะ
อันนี้แฟ้มภาพเนาะที่คุณผู้ชมเห็นนะ
อืม
เพราะว่าของจริงที่เราไปเมื่อวานนี้มีแต่เสา
ค่ะ เมื่อวานนี้ มีแต่เสา เขาไม่อยู่เออ
เอออ่ะคุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนค่ะเรียกว่าตามกันมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยเหมือนกันแล้วก็ต้องส่งกำลังใจให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกๆคนเลยเชอรี่
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
โดยเฉพาะพ่อของเราค่ะพ่อหนุ่มกรรชัยค่ะพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่นะคะโอ้โหเจอเรื่องนี้แกบอกว่าไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยมันต้องมานั่งอ่านข่าวทนายคนสนิทของตัวเองอ่ะเชอรี่
อืม ค่ะ
แล้วก็เปิดปีมาเนี่ยนักข่าวบอกว่าขอแซวหน่อยเถอะไม่รู้ว่าพ่อไปเช็คดวงบ้างหรือเปล่า
อืม เออ
งานเข้าไม่หยุดไม่หย่อนเลยจริงๆ
เขาบอกว่าใครที่ไปออกรายการพี่หนุ่มกรรชัยนี่นะ
อ่า
ต้องแบบว่า background เบื้องหลังต้องสะอาดปลอดโปร่งจริงๆเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็คุณอาจจะเป็นรายต่อไปที่อาจจะต้องเข้ามานั่งในรายการพี่หนุ่มแล้วโดนสัมภาษณ์กันเอง
ต้องสะอาดจริงๆ ใช่แล้วตอนแรกเนี่ยมาในฐานะของนักวิชาการมาในฐานะของทนายความแต่ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยมันมาในฐานะที่แบบว่าเป็นจำเลยของสังคมเป็นคำนี้เลยก็ว่าได้เนาะคุณผู้ชมแล้วพี่หนุ่มเองเนี่ยแกบอกว่าแกค่อนข้างที่จะเครียดมากกับข่าวนี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ระหว่างที่อ่านข่าวเนี่ยมีบางช่วงเนี่ยแกบอกว่าต้องขอไปสงบสติอารมณ์ก่อนเลยเพราะว่าแหล่งข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดมากๆและตอนนี้พี่หนุ่มเองก็ยังคงมีอาการเครียดจนทุกคนสัมผัสได้นะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยเป็นห่วงพี่หนุ่มมากๆเมื่อวานนี้ค่ะเราได้เจอพี่เมย์เฟื่องอารมณ์ภรรยาของพี่หนุ่มนะคะพร้อมกับว่าถามไถ่แล้วก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปถึงพี่เมย์ด้วยเลยค่ะพี่เมย์บอกว่าอย่างที่เราทราบแหละว่าพี่หนุ่มเนี่ยทำงานในวงการนี้แล้วก็ประเด็นต่างๆที่มันประดังประเดเข้ามาเนี่ยมันป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลย
เออ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ๆ ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
พักรักษาตัวไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็พอมาเหมือนจะดีขึ้นแล้วมาเจอเรื่องฉาวของคนสนิทอีกเรื่องนี้ทำเอาพี่หนุ่มเนี่ยเครียดมากค่ะพี่เมย์บอกว่าสิ่งที่พี่หนุ่มต้องเจอในการทำงานแบบนี้พี่หนุ่มอ่ะน่าจะผ่านไปได้แหละเพราะว่าพี่หนุ่มต้องเจอแบบนี้มาโดยตลอดส่วนตัวของพี่เมย์เองค่ะก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เป็น
อืม อืม
support ที่ดีดูแลหลังบ้านให้ดีแล้วก็จะไม่สร้างปัญหาหรือว่าสร้างความเครียดเพิ่มขึ้นค่ะ
อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะจริงๆแล้วก็ มีพี่หนุ่มก็จะเหมือนกับทำรายการก็จะต้องมีเรื่องราวทุกวันอยู่แล้วค่ะแม้กระทั่งแบบคนที่ไม่รู้จักคนที่รู้จักคนในวงการหรือแม้แต่อะไรก็ตามก็ต้องรับภาวะที่ต้องกดดันนะคะหลายๆอย่างก็ตรงนี้แกก็ต้องผ่านพ้น ค่อยๆให้ทุกวันแบบคลายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ support ก็ต้อง support กันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะแกทำงานหนักอะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้ามีอะไรก็คือ support ที่นี้คือเราอาจจะไม่ได้ไปช่วยเรื่องงานได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าในที่นี้คือก็เมย์ก็ทำหน้าที่เป็น ภายในบ้าน ดูแลลูกไม่ให้มีปัญหาอะไรต่างๆแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการทำให้เขาสบายใจไม่ได้มีปัญหาเรื่องใดๆมาให้กวนใจเขานอกจากเรื่องงาน
อืม
อ่ะไม่ต้องเครียดเรื่องหลังบ้านเพิ่มเติมนะคะพี่เมย์บอกว่าพี่เมย์จะดูแลให้ดีเห็นหน้าพี่เมย์หลายคนบอกคิดถึงผลงานแสดงเชอรี่ผู้จงผู้จัดพี่เมย์จะมีบ้างหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ล่าสุดพี่เมย์บอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเรื่องงานในวงการเนี่ยหมดไฟการทำงานแล้ว
อุ๊ย เอาจริงดิ พี่เมย์เสียดายนะ
โอ้ละครพี่เมย์
นี่ถ้าบอกแบบ <tsk> เป็น feel แบบนางร้ายสมัยก่อนอะ พี่เมย์เป็นนางร้ายที่แบบว่า
เอ อ
แบบอยากหยิก
เชื่อเฉือนใช่ไหม
อยากหยิกเป็นนางร้ายที่น่าหยิกมากจริง
ตอนนี้ติดตามผลงานเรื่องธุรกิจของพี่เมย์ไปก่อนนะคะอ่ะในงานเดียวกันนี้ค่ะคุณผู้ชมนอกจากเจอพี่เมย์แล้วยังได้เจอคนนี้พี่เอสุภชัย
อืม ค่ะ นี่ หรือเปล่า
เราก็ต้องพูดเรื่องนี้กันอีกรอบสวยอยู่ไหม
ฉันคิดว่าเอลซ่าผมสีทองมาขนาดนี้เออ <chuckles>
เออผมทองเลยนะ พี่เอค่ะได้ออกอ่ามาตอบอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนโยงเกี่ยวกับเรื่องพระเอกที่อยู่ๆก็มาทราบความจริงว่าลูกที่เลี้ยงมาเนี่ยไม่ใช่ลูกของตัวเองแล้วนักข่าวก็เลยบอกว่าเออมันมีบางชาวเน็ตบางท่านนะคะขออนุญาตตรงนี้ด้วยกันแบบโยงว่าอาจจะเป็นเด็กในสังกัดของพี่เอหรือเปล่าคุณอกตพไม่ต้องย่อแล้วบาขาวขึ้นแล้วคุณเอสกันตพงศ์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม เออ <chuckles>
พี่เอบอกว่าเอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยตกใจเหมือนกันพอทราบข่าวนะคะแต่ก็ยืนยันว่าเอาเอาจากความรู้สึกของตัวเองจาก
ค่ะ ค่ะ
inner ลึกๆแล้วนะรู้สึกว่ายังไงยังไงก็ไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนไม่น่าจะใช่เอสค่ะ
อันนี้พี่เอยังไม่ทราบเรื่องอันนี้พี่เอพี่เอไม่ทราบเลยจริงๆน่าจะไม่ใช่นะคะพี่เอว่าถ้าเดี๋ยวพี่ลองถามดูนะคะ อ๋อไม่พี่ว่าไม่น่าใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวต้องถามพี่เอสพี่ว่าไม่ใช่นะคะในความรู้สึกว่าพี่เอสเพิ่งไปหวัดดีปีใหม่พี่เอมา ไม่เลยค่ะไม่เลย
ตอบชัดเจนนะคะคุณผู้ชมว่าไม่น่าจะใช่พี่เอสกันตพงศ์แน่นอนแต่ว่าเราพูดเรื่องนี้มาตลอดทั้งอาทิตย์คุณผู้ชมเราต้องการพื้นที่ให้สำหรับคนที่แบบว่าเขาโดนโยงจากชาวเน็ตโดนโยงจากคอมเมนต์
ค่ะ ใช่ เหมือนเคลียร์ให้ พี่ๆเขาได้แบบว่าสบายใจด้วยว่าไม่ใช่ตัวเขานะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วก็คนที่โดนโยงเขาก็จะได้แบบว่าบริสุทธิ์ใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีทั้งคุณแม็กประวิทย์โดนโยงกันมาตลอดเลยนะคะล่าสุดก็คือออกมาปฏิเสธแล้วพี่เอสกันตพงศ์ก็ไม่น่าจะใช่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นปิดจบพระเอกคนนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ อะ